ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถมือสองนะคะ ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ รีวิวที่สาขาอำเภอกุมภวาปี ไม่ใช่สิ สาขาอำเภอวังสามหมอนะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ แนะนำ L3608 DT นะคะ จดทะเบียนปี 5455 ค่ะ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะคะ แม่ค้ายังไม่ทันได้เปิดดูหน้าเล่มนะคะ ตัวรถใบดันผานพวน เก็บเช็คสภาพทำสี เช็คระบบรอบคันนะคะ ส่วนตัวเครื่องเป็นเครื่องเดิมนะคะ ตัวเครื่องเราไม่ได้แตะนะคะ มีแค่เช็ครั่วซึมทำของเหลวให้ไปพร้อมใช้นะคะ ใส่ยางใหม่4 เส้นค่ะ ยางหน้านี้เป็นยางหน้าใหม่ดอกสูง ยางหลังเป็นยางหลังใหม่ดอกเตี้ยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่ยังเหลือก็คือบูชคานใบดันนะคะ ที่ยังไม่ทันได้ทำนะคะ เขาก็จะแกว่งๆหน่อยเนาะ เสียงดังเกรกๆนิดนึงเนาะค่ะ ตัวนี้คือทางร้านเรายังไม่ทันได้ทำนะคะ สติกเกอร์ก็ยังติดไม่ครบทุกจุดนะคะ ก็เลยเอาลงมารีวิวก่อนเนาะ จากกราบขออภัยมากๆนะคะ ท่านไหนสนใจค่ะ ก็แวะเข้ามาชมมาทดลองขับ หรือว่าจะจบแบบออนไลน์ก็ได้นะคะ 080-414-1669 ค่ะ ร้านรถไถมือสองร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ของเรามี2สาขานะคะ สาขาหนึ่งอยู่ที่ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรค่ะ สาขาหลักของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ หลังคาใหม่ชุดไฟท้ายไฟเลี้ยวใหม่หมดนะคะ ผานนี่เป็นผาน DH 225E ค่ะ เป็นผานตาช้างค่ะ ทำสี L3608 นี้เครื่องยนต์เขาก็จะเป็นเครื่องยนต์3สูบนะคะ ใช้งานในไร่ในสวนค่ะ ทำนาทำไร่ทำสวนได้นะคะ แบบว่าไม่ได้เล็กมากแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากอยู่ในระดับกลางๆค่ะ ใช้ภายในครัวเรือนค่ะ ที่มีที่มีทางไม่ค่อยเยอะค่ะ 40-50 ไร่ทำของตัวเองประมาณนี้ค่ะ หรือถ้าหมู่บ้านไหนที่เขาไม่ค่อยมีรถ เราก็สามารถเอาออกรับจ้างได้นะค่ะ ไซส์แค่นี้ก็รับจ้างได้เด้อค่ะ แต่ว่าบางหมู่บ้านเนาะ บางหลังคาเรือนนี่ก็มี2คัน3คันค่ะ รถเล็กก็อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่เนาะ ค่ะ ระบบหม้อน้ำปกติดีนะคะ เครื่องไม่มีอายนะคะ เครื่องดีค่ะ ระบบดีนะคะ ก่อนที่จะเอามารื้อทำสีค่ะ ระบบปกติดีค่ะ แค่เอามาเช็คเพิ่มเติมเฉยๆค่ะ เบาะ หลังคาค่ะตค8114นะคะ อุดรธานีค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นด้านท้าย ด้านท้ายก็แห้งดีนะคะ มีตัวลากสาลี่มาให้ด้วยนะคะ ค่ะ เพลาปั่น PTO ทำงานปกติค่ะ แขนปรับซ้ายขวาโซ่ข้างค่ะ ประมาณนี้นะคะ คันนี้เขาได้ยางใหม่4เส้นนะคะ เอาไปใช้งานกันยาวๆเลยเด้อ ไม่ต้องห่วงเรื่องยางค่ะ 080-414-1669 ค่ะ ท่านไหนที่ชอบถามเรื่องเรือนไมล์ค่ะ ไมล์ทำงานไปเท่าไหร่แล้วค่ะ อันนี้ไมล์การันตีไม่ได้นะคะ ไมล์การันตีไม่ได้ค่ะ แต่ว่าค้างอยู่หน้าจอแค่990นะคะ ค่ะท่านไหนสนใจก็แวะเข้ามาชมมาทดลองขับรถที่ร้านของเราได้นะคะ ก็มีคอยบริการหลากหลายรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น L3608 DTSP 4018 SPDT ค่ะ 5018 ค่ะ 4708 SP ค่ะ แล้วก็มี Ford มี John Deere นะคะ ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะกราบสวัสดีทุกท่านที่อยู่ทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ